โอเคครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่องกัสโตะคุงอีกเส้นสเคลเลยนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาสอนตั้ง ice wall ทั้งสามรูปแบบกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็ ไปดู intro ก่อนตั้งค่า เอ่อท้ายคลิปไปดู intro ก่อนนะครับไปเลย intro มา ขั้นแรกก็ให้ทุกคนนะครับผม ยิงนะนี่ก็คือกด ice wall ลากลงมาให้สุดจอนะแล้วก็ตั้ง ก็เดิน นี่คือขั้น basic นะมาดูอีกรอบนะครับงัดให้สุดจอลากลงมา แล้วก็ตั้งแล้วก็เดิน ต่อไปเป็นการเปลี่ยนจากเดินเป็นวิ่งนะครับ คืองัดขึ้นลากลงมาให้สุดจอตั้งแล้วค่อยกดวิ่งออกทางไหนก็ได้ พอทำเร็วๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้ง ice wall แบบดันชาร์จนะครับสมมุติว่าคนอยู่ตรงนั้นสินะเอ้ย สมมุติว่าคนอยู่ตรงนั้นนะครับ คนอื่นเขาอาจจะกระโดดตั้งแบบนี้นะครับแต่ไม่ครับ ผมน่ะจะตั้งแบบนี้ครับ ไม่มันคืออธิบายไม่ถูกก็นะครับก็แบบนี้แหละครับ โอเคนะก็ขั้นนี้ก็คือการทำแบบ ไงกด ice wall กดตั้งแล้วค่อยกดเดินอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคนะก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งนะแบบเร็วๆนะ ผมจะสะบัดหน้าจอเลยนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ เอ่อแบบนี้ ก็ไม่ต้อง อ่ากดตรงๆนะคือกดลากธรรมดาไปแบบสะบัดเอาก็ได้นะครับผม ต่อไปผมก็จะมายืนตั้ง ice wall แบบเร็วๆให้ดูกันนะครับ มาดูกันเลย แบบนี้นะครับผม แล้วก็แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเอ่อตั้งค่าสุดท้ายคลิปนะครับไปดูตั้งค่ากันเลยนะครับผมไปกันเลย เดี๋ยวไม่ดัง